สวัสดีค่ะ พบกับมีบูพาไป วันนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติภูผายล สกลนครค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติของอุทยานแห่งชาติภูผายลกันนะคะ อุทยานแห่งชาติภูผายล 1 ใน 5 โครงการจัดตั้งอุทยานเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 ในวโรกาสมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ ในวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2530 โดยสมัยนั้น สภาพทั่วไปเป็นที่ราบสูง สลับกับเทือกเขาหินทราย เป็นป่าต้นน้ำลำธาร มีธรรมชาติและทิวทัศน์ที่สวยงาม อุทยานแห่งชาติในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนมากมีคำว่าภูนำหน้า และเพื่อให้สอดคล้องกับจุดเด่นคือ ภูผายล ซึ่งจุดเด่นเป็นศิลปะหิน และเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมของคนโบราณ ซึ่งนักโบราณคดีคำนวณอายุภาพสลักบนฝาหินว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี เป็นถิ่นที่อยู่ของกลุ่มชนก่อนประวัติศาสตร์ เหมาะแก่การพัฒนาเป็นจุดชมวิวหรือแหล่งท่องเที่ยวได้ จึงได้เปลี่ยนชื่ออุทยาน จากอุทยานแห่งชาติห้วยหวด เป็นอุทยานแห่งชาติภูผายล ตามประกาศกรมป่าไม้ เมื่อวันจันทร์ที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2544 ได้พระราชทานพระราชดำริตอนหนึ่งว่า ควรอนุรักษ์ธรรมชาติและป่าไม้บริเวณใกล้เขื่อนกักเก็บน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหวด และรักษาสภาพธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีความสวยงามและเหมาะสมที่จะพัฒนาให้เป็นอุทยานแห่งชาติ หรือส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี พระราชดำริ รัชกาลที่ 9 เมื่อวันอังคารที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2527 ตรงนี้คือแผนที่โดยรวมของอุทยานแห่งชาติภูผายล บริเวณนี้จะมีหินหลายขนาดหลายรูปแบบเรียงทับซ้อนกันตามธรรมชาติ ตรงจุดนี้เป็นจุดชมวิว แต่ต้องระมัดระวังเพราะเป็นจุดของหน้าผา ซึ่งเขาจะมีป้ายเตือนไว้ตลอดเส้นทาง จุดนี้ก็จะมีทางบันไดให้ลงไปชมวิว ก็ต้องระมัดระวังอีกเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผายลยังไม่จบเท่านี้ค่ะ ยังมีต่อ EP 2 มาคอยติดตามความสวยงามของธรรมชาติภูผายลต่อกันได้ใน EP 2 สำหรับ EP นี้หากเพื่อนๆถูกใจกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มีบู แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดี บ๊ายบาย